สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อตอนนี้เนาะพี่น้องก็คืออ่าสังเกตเบิ่งข้างหลังน้องต่ายเนาะ ผ้าอากาศสีครึมๆพี่น้องมีแต่ก้อนฟ้าหรือว่าขี้เมฆนั่นเองเนาะตอนนี้น้องต่ายสิพาไปเบิ่งอ่าอาการน้ำท่วมเขาเนาะพี่น้อง ประมาณ อาทิตย์นี้บอกเลยว่าพ้นดินเบิดทิศเลยเนาะทางเขาเสียนี่ก็โอ้โหพี่น้องบอกเลยว่าอันตราย อันตรายอันตรายที่เรียกอะไรเพราะว่ามันเป็นขี้ตมเนาะพี่น้องขี้ตมได้แบบย่างรบไปรบมามันแห้งเปื้อนพี่น้องเอ้ยส่วนนี้ไปไซมาไซกะลำบากเนาะน้องต่ายการใช้ชีวิตโอ้พี่น้องอยู่เขตชนบทนี่ ลำบากขนาด และตอนนี้น้ำกำลังอ่าไหลไหลเขาเขาเนาะพี่น้องน้ำกำลังไหลเขาเขา กะประมาณเขากะสิยังประมาณจะคือเดี๋ยวน้องต่ายสิพาไปเบิ่งเนาะอ่าตอนนี้น้องต่ายก็ออกมายืนอยู่คนทาง ทางผ่านนี่ก็สิเป็น ขางในเทียงเนาะ ก่อนไปรับส้มอย่าลืมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อถ้าอยากสนับสนุนฝากเบิ่งโฆษณานะพี่น้อง ก็ได้ยินข่าวแว่วๆออกมาว่าให้เตรียมเครื่องเตรียมของเพราะว่าน้ำสิท่วมนะพี่น้องเขาจะว่า อ่าทางในบ้านก็น้ำบอก อ่าน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมเบิดอ่ะท่วมก็ท่วมคนทางท่วมบางบ่อนบ่อนใดมันดุบน้ำก็สิท่วม แต่ว่าเขตน้องต่ายอยู่นี่ก็สิบ่ทันท่วมเพราะว่ามันอยู่สูงแน่เดี๋ยวน้องต่ายสิพาย่างไปเบิ่งอยู่หัวหน้าเนาะปลาปลาตอนก็บ่ได้เด้อพี่น้องน้ำมันมาแห้งมีแต่แบบมีแต่มันสิขาดเด้เนาะตอนกับจิบน้ำมันมาแห้งเกิน อ่ะเดี๋ยวน้องต่ายสิพาไปเบิ่งเด้อเนาะตอนนี้ก็คือครึมๆคือฝนสิตกครับเนาะ <laughs> ว่าเดี๋ยวน้องต่ายพาไปเบิ่งพี่น้อง สังเกตเบิ่งคนทางพี่น้องพู้ เด็กน้อยนักเรียนเข้าไปโรงเรียนนี่ก็สิไปยากเนาะเพราะว่าน้ำมันท่วมเบิด ท่วมท่ามันก็สิเปื้อนมื้อนขี่รถก็ได้ นี่ เดี๋ยวน้องต่ายจะเข้าไปเบิ่งทางนะ เบิ่งที่คนทางเปื้อนเบิด อยู่เขตชนบทมันก็สิแนวนี้แหล้วเนาะ มันเปื้อนนี่เดี๋ยวน้องต่ายสิพาเข้าไปเบิ่ง นี่เข้าไปเบิ่งทางนี้เนาะ ออกไปไสมาไสก็ยากยากพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นเถียง เถียงเขาเจ้าเนาะ พ้นก็ บ่มีโอกาสได้พัก พักอยู่นี่นี่กำลัง ตกเบิดมื้อกำลังหยุดตอนสี่โมงสิฮอดห้าโมงแลงเนาะมันก็หยุด จักหน่อยนี่มันก็ดิ้นมาอีก บ่มีโอกาสได้ไปไสเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นน้องดอกบัวนะพี่น้อง น้องดอกบัว แต่ว่าบรรยากาศดีเลย แถวนี้ คันฝนเซาตกนี่ก็บรรยากาศดีแต่ว่าคันฝนตกนี่ก็โอ้ น้ำจัก จักมาแต่ไสฝนมันเกิดจากหยังวะ ไผฮู้ว่าฝนเกิดจากหยังวะพี่น้อง น้องตายเฮียนอยู่ฝนเกิดจากการที่เขาต้มน้ำร้อนแม่นบ่วะ โอ้ย คนแห่งปึก เว้าถูกหรือเว้าผิดก็ขอโทษเด้อ บ่จักอะดิ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหนองเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหนองดอกบัวเจ๊จอย เจ้าของเพิ่นก็เข้าบ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย ดอกบัวก็ มีแต่ดอกหมากก็บ่มี โอ้ผักบุ้งก็มี นี่ บ่อนย่างก็โอ้ ข้าวก็ถอกบ่ได้ไดโอ้ข้าวเลาสิสุกแล้วเด้ เนาะ ข้าวโอ้ข้าวเลา นี่ เฮ็ดนาฉบับคนขี้คร้านเนาะ <laughs> หญ้าก็บ่รก บานไปเลยไปทางเขางามเสย นี่เขาพอเหมาเลยโอ้จะมันสิสุกแล้วเดะแต่ว่า เจ้าของเลายังบ่สบายเนาะช่วงนี้ นี่ เขา เขาเลาบ่เหมาแล้วเด้ข้าวเลา นี่ อันนี้ ข้าว กะมันเหลือเขามาเอากะเขาก็ลำให้เลานำนำมันก็สิ เกิดสะแหน่จักหน่อยเนาะ โอ้แถวนี้ล่มหมดเห็นบ่ น้ำมันมาพี่น้อง หม้อสิท่วมข้าวแล้วเด้นี่ เห็นบ่ท่วมคันนาเลยน้ำ นี่ ใส่หม้องก็ได้แล้วบ่อนนี่ แต่ว่าคือบ่เห็นไผเอามาหม้องมาใส่เนาะ ท่วมคันนาเบิด น้ำมันนอง คันสิย่างไปทางนี้ก็จักสิย่างไปทางใด น้ำมันท่วม น้ำเซแรงสิหลายคัก อือ โอ้กบกบ โอ้ท่วมเบิดแถวนี้ พู้นหั้นก็แม่นนะพี่น้องเขา เนาะแถวนี้แม่นเขา ผู้แถวนั้นเขาจะใส่ตอน นี่แหละบรรยากาศ บรรยากาศดีเลยหลังจากฝนเศร้าตก ตั้งแต่บาวอนเที่ยงโอ้ยพี่น้องเอ้ย สักกะย่างกะน้ำคั่นกะกินตีนเนาะ มันแบบว่าน้ำมัน มันคัดนะนะ มันกินตีน มันเป็นภูมิแพ้ นี่ ท่วมเบิดเขาแถวนี่ เขามัน แบบว่ามันบ่ทันใหญ่ปานใดเขากำลังอันนั้นซ้ำหนึ่งมันมันท่วมแต่ว่ามันบ่ทันดิบดอกเพราะว่า มันสูง ก็สิท่วมประมาณนี้เนาะ นี่ โอ้ น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมแล้วนะจ๊ะ ยามใดก็ว่าสิท่วมคือบ่ท่วมหักบานนี้หันส่งสิท่วมอดีคักๆอยู่ อ่าก็จะเป็นเถียงนาน้องตายเนาะ ท่วมก็บ่ยากดอก บาดนี่ ขึ้นไปอยู่เลย ขึ้นไปอยู่ชั้นสองเลยเพราะว่าอีพอได้เฮ็ดเทือน กันน้ำท่วม <laughs> เฮ็ดเทือนกันน้ำท่วมมันบ่กันมันบ่กันดอกแต่ว่ามันสิอยู่วิทย์ซื่อๆ นี่ โอ้จนท่วมคันนาเอาติพี่น้อง อันนี้มันคันแท่นาได้นี่น้ำมันท่วมเบิด เขากระโดด ฝนตกตกดินแบบดินไปปล่อยๆนะ ไฟก็ลังคอนรับลังคอนมาอยู่ อันนี้ก็สิเป็นดอนเขาผูกงัวผูกควายเนาะ อ้อมหัวไว้ เธอทั้งชีวิตของเธอมาฝากไว้ นั้นก็เป็นต้นกฐิน นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ นี่เขาเขาจะเกี่ยวเฮ็ดขาวเหมา อันนี้เป็นเขาละสาว เขาสะขอน แต่ว่าแถวนี้หันถือว่าดีเติบอยู่ได้คนทาง ซ้ำนี่พ่อแบบว่าขี่รถพ่อไปพ่อมา ยามมันแห้งมันก็ บ่มื่นเพราะมันเป็นดินทราย แต่ว่าฐานเป็นดินตมหันคือทางไปหันเขาจะผูกงัว ผูกงัวผูกควายใส่คนทางพี่น้องเอ้ย แล้วก็ขี่มันเต็มอยู่ ปานนั้นเขาจะบ่หายเสยคือเป็นจังซี่เขาจะเอาตอกใส่กลางเด้ อยู่บ้านสะโอ เขาจะบ่มีบอนผูกผูกใส่คนทาง มุนเบิดคนทางควายโตบักใหญ่ นี่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ้านน้องต่าย ติดหน้าทางเลย คนมาแต่ไฮ่แต่นาเขาจะก็ย่างมาจังซี่ ต้นบักฮุ่งก็มีเด้อจ้า อันนั้นสิเป็นกระด้างดาวเนาะบ่อนอีฟอเฮ็ดเบียก หรือว่าบ่อนอีพอเฮ็ดบงประตู นี่ก็จะเป็นต้นมะละกอ ต้นบักฮุ่งหั่นแหละ ปลูกหลายต้นได้ต้นเดียว ข้างหน้าบ้านนี่ก็สิมีกกบักม่วงหลายกกอยู่ อยู่หลังแห้งหลายอยู่บ่อนอันเนาะ อันนี้สิเป็นแท่งกับห้องน้ำ แท่งกับห้องน้ำแล้วก็ แล้วก็มีต้นบักพร้าวต้นกล้วย นี่ก็สิเป็นหน้าบ้านเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นบ่อนเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ งัว อันนี้ที่คอมันจ่อย คอกงัว ป้าตัวคือจ่อยแทนบ่ได้กินหญ้าบ่ดิ นี่เนาะงัว โอ้พี่น้อง จ่อยขนาด นั่นก็จะเป็นเที่ยงน้องแก้วเนาะ คือจะเห็นน้องแม่น้องแก้วอันนั้นอยู่ แล้วเมื่อเราบ่ได้รับไผเดียว นี่โอ้อะไรปลาบ่ ปลาบ่ ฮะ
เป็ดน้อย
ฮะ เป็ดน้อย
เป็ดน้อยน้อย
โอ้ <laughs> แล้วว่าปลาอีหยังเป็ดน้อยตายบ่
เป็ดน้อยออกไหม
โอ้เสียเมื่อเลี้ยงอยู่บ้าน โอ้เนาะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศกันเลยเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นขาเบือกนี่เนาะบ้านน้องตาย เธอเอาทั้งชีวิตของเธอมาฝากไว้ นี่จ้า นี่ เขาเขางามมาดิ อันนี้เขาน้องแก้วได้นี่ ของเพิ่น บ่ได้มาเกี่ยวบ่ปีนี้ นี่เนาะเป็นข้างบ้านเบื้องนี่ สร้างมาหลายปีแล้วบ่ได้เอาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เมื่อย เฮิงปานใดเลยคลิปข่อยสิแตกจัก ซาวล้านวิวนี่ ได้เอาบาทเดียวโดดแหละ โอ้ ฝาเนาะ อ่ะเป็นจะได้พี่น้องนั่งแก่น้องตายไปรีวิวมาให้เบิ่ง มีคนสิอ่าพร้อมลุยอยู่ว่ามีคนอยากมาลุยขี้ตมน้ำน้องตายอยู่ว่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้บอกเลยว่าน้องตายใช้ชีวิตโอ้โหพี่น้องทุรักทุรักทุเรศหรือว่าลำบากเนาะ ทางไปนี่ก็โอ้คันสิไปในเมืองนี่เอารถบืนไปนะพี่น้องเอารถปืนไปก็บ่อยากไปเพราะว่ามันติดตมอีกอย่างรถน้องตายมันเป็น เป็นรถซ้ายผ่านเนาะเป็นรถซ้ายผ่านมันก็สิยากแน่จักหน่อย นี่แหละก็สิมีแต่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องก็จังได้ก็ขอบใจขอบคุณที่เขามารับชมคลิปเด้อถ้าถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพอกันใหม่คลิปหน้าน้องต่ายก็ อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องและสิพยายามตอบทุกคอมเมนต์เพราะว่าคอมเมนต์น้อยแห้งพี่น้องบาง บางคอมเมนต์น้องต่ายอาจจะบ่ได้ตอบบ่ทั่วบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจะได้ก็ขอบคุณเนาะที่เขามาเบิ่งคลิปหรือว่าเขามากด อ่ากด Subscribe ให้น้องต่ายเนาะพอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิพ่ออ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อบ๊ายบาย